เริ่มกันด้วยพระเอกหนุ่มสุดติสท์กันหน่อยนะคะ อย่างพี่ซันนี่สุวรรณเมธานนท์ของปุณเองค่ะ ไม่เจอกันนานแต่บอกเลยว่ายังคารมคมคายเหมือนเดิม ไม่เจอพี่ซันนี่สุวรรณเมธานนท์นานนะคะ แต่ลีลาการตอบคำถามสื่อก็ยังแพรวๆสุดๆ ถึงขนาดถูกชมว่าหน้าเด็กแม้จะอายุ สี่สิบสอง ปีไปเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา แต่ว่าพี่ซันนี่ก็เอ่ยปากขยี้ชมตัวเองด้วยค่ะว่าไม่ต้องดูแลตัวเองมาก เพราะว่าแค่นี้ก็หล่อแล้ว แล้วก็ด้วยความหล่อนี้ค่ะ ไม่แปลกที่แฟนๆยังเหนียวแน่น ร่วมตัวกันทำบุญในช่วงวันเกิดที่ผ่านมา แต่ก็ไม่ยักกะเห็นพี่ซันนี่จัดแฟนมีตเหมือนคนอื่นๆ ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าเป็นเพราะห่วงเรื่องของการเดินทางของแฟนคลับนั่นเองค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันเกิดปีนี้
ครับ อยู่ต่างประเทศครับผม
เออ
ไปฉลองต่างประเทศเหรอคะ
ไปฉลองต่างประเทศเลยเหรอ
ก็โชว์เฉยๆ เขาไปทำบุญไงฮะส่งสิ่งดีๆให้คนอื่น
เขาชวนพี่ไหมแฟนคลับเขาชวนพี่ไหม
ไม่ได้ชวนนะไม่ได้ชวนจริงๆผมเกรงใจด้วยแบบสมมติเขามาตามงานหรืออะไรเงี้ยเออผมก็เกรงใจแบบกลัวเขาลำบาก
ทักว่าแบบเราหน้าเด็กอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้จะดีใจเพราะอะไรฮะรู้สึกแค่ว่าวันนี้หล่ออีกแล้ววะวันนี้หล่ออีกแล้ววะ แค่นั้น
แต่หน้าเรายังแบบไม่มีริ้วรงริ้วรอยเราดูแลยังไงคะ
ไม่มีครับไม่ดูแลอะไรครับแค่นี้ก็หล่อมากไม่ควรต้องดูแลอะไร